ฟุตบอล สาม ตัวจี๊ดครับกับเดอะนัทวันนี้จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่อยู่หน้าช่อง และสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวทุกคนทุกท่านเลยครับ เมื่อวานนี้เนี่ยถึงหน้าช่องจะว้าวุ่นแต่ในครอบครัวยังยิ้มกว้างๆกันเหมือนเดิมครับกับผลงานแนวทางที่นัทจัดวางไว้ให้ในครอบครัวก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวด้วยแล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการสามที่วางไว้ให้เนี่ยก็เข้มๆกันไปหนึ่งบินครับและยังรวมไปถึงนะครับตัวแยกเน้นอย่างทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโรม่านะครับสูงไบรตันก็มากันเต็มมากันครบมากันแบบสวยๆเลยครับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวก็ยิ้มกว้างๆกันไปอีกแล้วครับและสำหรับพี่ๆที่อยู่หน้าช่องครับใครที่อยากได้ทัศนฟุตบอลและแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ครับอย่าลืมครับที่จะเปิดใจเข้ามาครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับปัดขวาจิ้มลิงก์เข้ามาได้เลยครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับกับสามตัวจี๊ดที่นัดหยิบยกมาฝากครับในส่วนของตัวจี๊ดตัวที่หนึ่งเนี่ยมองไปที่ศึกฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกได้เลยครับเป็นทางด้านเจ้าถิ่นครับอย่างเบซิกตัสจะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างอันตยาสปอร์นั่นเองครับซึ่งผลงานช่วงหลังของเบซิตัสเนี่ยดูดีกว่าผู้มาเยือนแบบชัดเจนครับแต่ก็ต้องบอกว่าผู้มาเยือนเองช่วงหลังเองเนี่ยก็ค่อนข้างเหนียวแน่นพอสมควรถึงจะหนักไปทางเสมอก็ตามแต่แต่สุดท้ายแล้ววันนี้ครับด้วยขุมกำลังครับมาตรฐานของทีมและเบสตัสที่ได้เล่นในถิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากๆเลยสถิติในบ้านค่อนข้างน่าสนใจรวมไปถึงกำแพงที่เปิดมาวันนี้และการปรับวอเตอร์ที่ เอ็นเอียงไปทางด้านของเบซิตัสพอสมควรครับวันนี้เชื่อว่าในบ้านครับเบซิตัสจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะผู้มาเยือนอย่างอัตยาสปอร์ได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูจัดให้เบซิตัสเป็นตัวจี๊ดตัวที่หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับตัวจี๊ดตัวที่สองครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยครับเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซครับผลงานช่วงหลังของเจ้าถิ่นอย่างเอเวอร์ตันเองเนี่ยก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยครับถือว่าอยู่ในช่วงที่ drop ไปเยอะพอสมควรเลยเกมล่าสุดก็บุกไปพ่ายกับแมนซิตี้มาสองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซเองอยู่ในช่วงที่ถือว่าโคม่าเลยครับหลังห้าเกมหลังสุดแพ้ไปถึงสี่เกมและปัญหาหลักๆของคริสตัลพาเลซเลยคือออกไปเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยโอ้โหไม่ดีเลยครับสี่เกมหลังสุดในฐานะทีมเยือนแพ้ติดต่อกันมาถึงสี่เกมอยู่ในช่วงที่ทรงบอลไม่ดีเอาเสียเลยครับวันนี้นะครับต้องบอกว่ารูปแบบเกมเนี่ยอาจจะดูเอื่อยๆไปนะครับสำหรับคู่นี้เพราะฟอร์มไม่ดีกับฟอร์มไม่ดีมาเจอกันแต่ยังมองว่าก่อนลงเตะครับเขามองว่าเอเวอร์ตันดูเหนือกว่าเล็กน้อยต้องเปิดบ้านเบียดเอาชนะทางด้านของคริสตัลพาเลซครับให้ได้อย่างน้อยหนึ่งประตูในเรื่องของการปรับวอเตอร์มาก็ค่อนข้างสวยครับเอ็นเอียงไปทางด้านของเอเวอร์ตันพอสมควรเลยครับวันนี้เนี่ยหากเปรียบเทียบกันปอนต่อปอนแล้วก็ยังมองว่าอยากซื้อใจเกมในบ้านของเอเวอร์ตันเชื่อว่าจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะคริสตัลพาเลซได้อย่างน้อยหนึ่งประตู ตัวจี๊ดตัวที่สองประจำค่ำคืนวันนี้มองไปที่เจ้าถิ่นอย่างเอเวอร์ตันได้เลยครับตัวจี๊ดตัวที่สามประจำค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ศึกลาลิก้าสเปนได้เลยครับอันดับที่ห้าอย่างแอตเลติกบิลเบาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างคิโรนาอันดับที่สองของตารางในปัจจุบันครับซึ่งก่อนลงเตะเนี่ยอันดับที่ห้าครับกลับถูกมองว่าเหนือกว่าครับต้องเปิดบ้านเบียดเอาชนะทางด้านของคิโรนาให้ได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูซึ่งกระแสเนี่ยค่อนข้างดูที่จะแปลกๆไปสักนิดนึงครับผลงานช่วงหลังของบินเบาเองครับมีแผ่วๆลงไปให้เห็นบ้างนะครับแต่สุดท้ายแล้วสถิติในบ้านของบินเบาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแข็งแกร่งและก็เหนียวแน่นมากๆครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านคิโรนาครับโอ้โหช่วงหลังเองเนี่ยแผ่วให้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับแตกต่างจากช่วงต้นฤดูกาลที่ฟอร์มโดดเด่นมากๆเกมล่าสุดเนี่ยโอ้โหเรียกว่ายับเลยครับโดนทางด้านของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดตบไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับถือว่าเป็นผลงานของคิโรนาที่ drop ไปเยอะพอสมควรเลยกับฟอร์มช่วงหลังและวันนี้ก่อนลงเตะครับอันดับที่ห้ายังดูเหนือกว่าอันดับที่สองด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับกระแสวันนี้ครับค่อนข้างที่จะ อยากให้พี่ทุกท่านครับวัดใจไปที่เกมในบ้านของแอตแลนติกบิลเบามากๆครับในเมื่อกระแสแปลกๆแบบนี้ครับอันดับที่ห้าต่ออันดับที่สองวัดใจแอตแลนติกบิลเบาจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะทางด้านของคิโรนาอย่างน้อยๆหนึ่งประตูครับและนี่คือสามตัวจี๊ดประจำค่ำคืนวันนี้กับเดอะนัทครับและพี่ๆท่านใดครับที่อยากได้แนวทางฟุตบอลดีๆมากกว่าหน้าช่องการอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลมากกว่าหน้าช่องครับก็ฝากไว้ด้วยครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วรับรองว่า ครอบครัวของเดอะนัทไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ